หล่อลื่นเลย ยังไม่ทันเริ่ม
นี่เห็นป่ะนี่
บีม บีม
เฮ้ย
มาดูนี่ดิ
ไหนวะ
กี่ดอก ไอ้ดอกวะ ยังอยู่ไหม
ไม่รู้เมื่อกี้
พี่ FC ฟังภาษากะเหรี่ยงออกไหมครับ คือว่ากูโดนเล่นซะแล้ว นี่ตัวเหี้ย ระวังมันต่อยนะเว้ย เจ็บแล้วเว้ย กูโดนแตนต่อยวันนั้นแม่งตาปูดเลย <coughs> โคตรเจ็บเลยแตนป่านั้นน่ะต่อยโคตรเจ็บเลย
ต่อยตอนไหน
ตอนที่ไปหามึงนั่นแหละ
เอาเหรอ
ที่ต่อยตรงดั้งกูพอดีเลย
นึกว่าเพิ่งต่อย
เพิ่งต่อยนะต่อยไม่นาน แตนห่าแม่งแตนป่าเหรอพ่อบอกแตนป่าเนี่ยแหละเจ็บชิบหาย แล้วตรงนี้ที่เห็ดเก่าไหมอ่ะ
ตรงนั้นเคยมาคุยกันหน่อย
โอ้พวกดูดิพวกมาฟันโล่งเตียนเลย พวกมาฟันนั่นแหละ
เรียบร้อยแล้ว
พวกได้เห็ดไปเยอะแหละ เจอบีม
เจอที่ไหน
เจอเปล่า
ไม่เจอ ไม่เจอ
ฮะ
ไม่เจอ
พวกขุดเห็ดไปหมดแล้วมั้ง
ไม่รู้อ่ะ เขาเข้ามาได้อยู่
ได้อะโอ้โหแม่งพวกขุดเห็ดไปหมดเลย มีแต่รอยคนขุด รอยคนขุดเพียบ เออ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ผมกลับมาหาเห็ดในป่าเดิมนะครับพี่ๆ FC นะ ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในป่าก็ลึกพอสมควรนะครับผม เพราะว่าเราก็เดินหามาตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณ 3 ทุ่มได้แล้วมั้งใช่บีม
ใช่ 3 ทุ่มแล้ว 3 ทุ่มกว่าๆแล้ว
ก็คลิปนี้เนี่ยมากับน้องบีมนะครับพี่ๆ FC
สวัสดีครับ
โอ้ 22 นาฬิกานี่ 3 ทุ่มป่ะ 4 ทุ่ม
4 ทุ่มแล้ว
ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มนะครับพี่ๆ ก็เราก็จะเดินหาไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆ FC ก็คือเห็ดเนี่ยเราหาก็ได้มาพอสมควรนะช่วงกลางวันอะเนาะ กลางคืนก็มีคนหาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ป่าที่เรามาหาเนี่ยมันจะไม่มีใครกล้ามาสักเท่าไหร่ ก็มีมาบ้างแต่ว่ามันไม่มีเหมือนป่าอื่น ป่าอื่นเนี่ยแบบเป็นแบบป่าแตกเลยอะยิ่งกว่าคนมาจัดงานอะไรสักอย่างเดินเต็มป่าเต็มภูเขาเลยนะ
รถจอดห้าหกคันนะกระบะนะ
เราเจอไฟฉายแม่งเป็นสิบสิบดวงเลย ก็ตรงป่าที่เรามาเนี่ยนะพี่ FC ก็คือ
ธรรมดาของน้าเห็ดอะ
อันนี้ป่าตรงนี้มันจะยังไงเงียบเหงาไม่เหมือนป่าอื่น ต่อให้มีเห็ดหน้าเห็ดขนาดไหนป่าแตกไม่เหมือนป่าอื่น ป่านี้สงบแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะแบบเช่นคนมาหาเห็ดแต่ว่าคนมาเดินป่าน้อย
เอาง่ายๆคนแถวนี้เขารู้ว่ามีอะไรกัน
แต่ว่าเราสองคนเนี่ยคิดว่าน่าจะมีเห็ดนะ เพราะว่ามันไม่มีคนมาหาก็น่าจะต้องเหลือเห็ดให้เราไว้นะครับ
ใช่ในป่ามันก็มีเห็ดเป็นหน้ามัน
ใช่ ที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ย เจอแต่คน
ขุด
เจอแต่รอยขุดนะครับพี่ FC
นี่ก็ที่เห็นนะเนี่ย
ก็ลองดูเอานะพี่ FC
ขึ้นต่อ
อันนี้คือเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ไอ้บิม ไอ้ตรงเห็ดตรงเนี้ยคือเห็ดอะไรวะ
เห็ดเมานี่ไม่ค่อยอยากจะจำเลย
ไม่ใช่เห็ดเมาส์ดิคืออะไร
เห็ดเมา
เห็ดตรงไผ่เนี่ย
โอ้โหโคตรเมาเลยบอกให้เห็ด
เห็ดดินจือไม่ใช่เหรอดูดิดูขึ้น
ไม่เห็ดหลินจืออีกแบบนึงมันจะก่อตามเถาไม้ที่มันมีสรรพคุณ
เหรออ๋อมันจะขึ้นตามต้นไม้ที่มันเป็นคุณประโยชน์
อืมแต่ต้องตายแล้วนะ
โอ้นี่ความรู้ใหม่นะ
ถึงจะดี
โอเคครับพี่ FC ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมในการหาเห็ดของพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมน้องทีแล้วก็น้องบีมที่ไม่ครบ 32 เหมือนเดิมนะครับพี่ FC ครับผมนะฮะน้องบีมเนี่ยชอบหาเห็ดมากๆเลยนะครับผมก็สงสารน้องนะครับที่จะต้องมาป่าแล้วเหลืออยู่แขนเดียวที่เป็นผู้คนที่ไม่ครบ 32 นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งแผลก็ยังไม่ค่อยหายดีด้วยนะครับผมนะเจอป่ะ
อืม
ก็ที่เรามาป่านี้ก็เพราะว่าเราก็อยากหาเห็ดแล้วก็หาอะไรได้เหมือนกันนะครับพี่ FC นะก็พร้อมลุย
พร้อม
พร้อมลุยไหม
พร้อมพร้อม
ไปน้องรักไป
เจออะไรบวกหมดแล้วตอนนี้
เจอเห็ดก็ขุดเห็ดนะพี่ FC ก็ ผมจะบอกกันนะพี่พี่ FC ช่วงนี้แถวบ้านเราเนี่ยเริ่มแบบว่าหนาวนะบิม
ไอฝนต้นหนาว
เสียงเหรอ กลักเลยก็ไม่ได้ไม่ตรงนี้ไม่มีไผ่ไม้แห้งนะ ตอนนี้ที่บ้านเราเนี่ยเริ่มหนาวนะครับพี่พี่ FC ก็ นอนกลางคืนเนี่ย ก็ต้องห่มผ้าห่มหนาๆนะครับผมพื้นเย็นเจี๊ยบเลยนะ ก็คือผ้าห่มหนึ่งผืนเนี่ยเราก็ต้องปูแบบถ้ามันผืนใหญ่เราปูไปเลย แล้วก็นอนทับแล้วก็เอามาม้วนตัวอีกทีหนึ่งนะผมนอนเป็นแบบนี้นะเพราะว่าไม้เนี่ยมันก็เย็นนะผมพี่พี่ FC ไอเนี่ยไอไม้ไผ่ที่สับเป็นฝ้านะเย็น เย็นไหม
สุดยอด
สุดยอดแต่ว่ามึงนอนเปลเกือบทุกคืนนะ
โอ้นอนเปรก็ใช่ว่าจะอุ่นเว้ย
น้องบีมนอนเปลผมทุกตลอดเลยนอนเปลผม ทุกเกือบทุกคืนเลย
อืม
ยกเว้นผมไปเข้าป่าแล้วก็นอนเนี่ยผมก็ต้องเอาเปลไปนะเพราะเปลมีอยู่แค่ผืนเดียวนะ
นอนเป นอนเปก็หนาวไม่แพ้ไอ้นี้หรอก
ใช่ไหม
ใช่ดิ
โอเคครับพี่พี่ FC พร้อมมาลุยครับผมไปลุยกันครับผมให้กำลังใจกันเสร็จแล้วก็ไป เออบีมเข้าดูตรงนี้ เอ้ยแล้วที่เห็ดมึงอะอยู่ตรงไหนวะ
เห็นได้อยู่ข้างในอ่ะจำไม่ค่อยได้หรอก
เดี๋ยว
ไม่ค่อยได้มาบ่อย ตั้งแต่
เอ๊ะเผื่อเจอเห็ดตูมนะต้องดูตรงพื้นละดูตรงขาเราอะ
อันนี้ เป็นไปได้
เนี่ยวันนี้พ่อไปหาเห็ดเจอมันหน่อยหนึ่งนะน่าจะใกล้หมดหน้ามันแล้วมั้ง
เราได้มา400กว่าบาท
ใกล้หมดหน้ามันแล้ว
หาอะไรนะ
เจอเปล่า
ไม่เจอเลยอ่ะ
กูเจอในรอยคนขุดเนี่ย
ตรงนั้นมันเป็นที่เก่า
มันก็มีคนเคยมานะแต่ว่าเหมือนจะรีบหารีบไป ขอเจอแบบตุ่มๆสักหมู่1 โลสักโล2 โลก็พอใจแล้ว
หลับฝันดีแล้ว
เออ แต่ถ้ามันขึ้นมันก็จะท้อนแสงเราดิสะท้อนตรงไปสาม
โอ้ เตะลูกตาเลย
ลองเดินไปดูตรงข้างหน้านี้ได้ไหม
ไปแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม
งั้นก็ต้องไปดูที่อื่นต่อดิ ตรงนี้ไม่มีอะ
เมื่อกี้ส่องใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ยังไม่ขึ้นเหรอ
เออ
ยังไม่ขึ้นแล้วคนขุดไปแล้วไม่รู้
คนน่าจะขุดไปว่ะกูว่า
ไม่ค่อยจะข้ามน้ำเท่าไหร่นะ ถ้าข้ามน้ำต้องขึ้นป่าละแวง
อืมขึ้นไปสูงเลยดิ ไปบิมเราไปดูบนเขาลูกนู้นกันดีกว่า เดินดีนะมันตัวดีเว้ย ตกลื่น ไป ขอเจอเป็นๆสัก2-3 โลเถอะครับเพื่อที่ได้ป่าที่สาม
ไม่จำไม่ได้ตรงนี้คนไม่ใช่มัน
เอางูเหรอ
โอ้โหมันเลย
มันจะออกยาวๆเนี่ย
ยาว
มันต้องเป็นต้นอ้อนแล้วก็สร้างหลายลูกอ่ะ
มันไม่ใส่ลูกอยู่ใต้ดิน
ไม่แต่ว่าเป็นช่วงงูเห่าเราแบบใส่ในดินแล้วก็
ไม่ใส่
เดินขึ้นไหววะเขาชันแล้วเว้ย
มันต้องลองว่ะ
ต้องลองเนี่ย
อืม ชันจริงอ่ะ
ชันนะ เดินขึ้นเขาไว้ว่าชันแล้วเว้ย
เฮ้ยนี่ไงดอกหนึ่ง
ไหน
เนี่ย
โอ้ จะเน่าแล้วด้วย
เฮ้ยต้มมาม่าได้เว้ย
อืม ถ้าเรามาไววันนี้แน่อันนี้นะมึง ได้กินละ
กิน
เอาขุดดิ อ่ะดึงมิกออกจากกระเป๋ากูด้วยอ่ะอ่ะ
อันนี้ให้มันเริ่มเน่าเอาไม่ลึกนะไอ้พวกนี้ขุดลึกก็ไม่มีผลนะเพราะว่าเป็นเห็ดดอกเดียว
อืม
ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี
มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อ เป็นเห็ดที่
เดี๋ยวกูลองไปดูตรงนู้นกันนะแป๊บนึงบีมก็ไปหาตรงนู้นนะ เอ้ยลื่นไป มีเจอดอกหนึ่งอะต้องมีหวังไว้ เฮ้ยตรงนี้มันเปียกน้ำอะไรวะ บีม ตรงนี้มันเปียกรอยน้ำอะไรวะ มันมีอะไรมาเยี่ยวอะ
ไม่ใช่หรอกตรงนี้ก็เหมือนกันมันเป็นน้ำค้างบนกอไผ่แมลงขี้
ใช่ป่ะ
เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกัน
เนี่ยกูตกใจไงกูคิดว่าแบบเฮ้ยมันมีพวกสัตว์อะไรซุ่มอยู่ข้างบนเปล่าวะ
ไม่
เอาน้ำไผ่เหรอ
มันไปย่องอยู่ปะ
ไม่ ไม่กล้าเดินไปเลย
เนี่ยดมดมดมขี้แมลงนี่เหม็นหรือเปล่า
ใช่ป่ะ
โหไม่ได้กินเหรอวะ ไม่ให้มันขึ้นเขา โอ้ โอ้ย
เขาชันนะ
ตัวฝึกรู้ไหมเจอกระจุกหนึ่งดีใจ
นะ
อืม
เดินมาตั้งไกลได้อยู่ดอกเดียวนี่แม่งกูจะร้องไห้ ระวังนะมึงจะสะดุดล้ม โอ้โหหาเรื่องเจ็บตัวอีกอะ
เขาเรียกขึ้น
ขี้เกียจพาไปโรงพยาบาลไปบ่อยแล้วเว้ย
เขาเรียกว่าอะไรอะไรเกี่ยวขาอย่ามอง กระชากได้เลย
ไอ้นู้นดอกหนึ่งวะ
เห็นเหรอ
เห็นเมา
เราจะลากเท้าดูนะ
เดินขึ้นเขาแป๊บเดียวรู้สึกหอบเลยเว้ย
อืม แย่
เฮ้ยพิม
ฮะ
เพื่อนมึงดู
ฮะ
เพื่อนมึง
เพื่อน
เออ
เขียดตะป้าเหรอ
แต่มึงดูดิ
เขียด แค่มันเป็นเขียดอีกชนิดหนึ่ง ใส่ถุงกันด้วย ให้ถือแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเหนื่อยเหมือนกันนะ
<laughs> แบบ วังเวงมากเลย อืม ไป หล่อลื่นดิ ยังไม่ทันอ่ะเริ่มห่าเลย
เนี่ยเห็นป่ะนี่ยังกับตัวอะไรมาขี่
เออ ทำให้กูระแวง เดินก็ระวังระวังหน่อยนะระวังล้ม เจอเปล่า
ไม่เจอเลยวะ
โอ้มีแต่รอยคนขุดเว้ย
อืม
บีม
อืม
บีม
เฮ้ย
มาดูนี่ดิ
อะไรวะ กี่ดอก ไอ้ดอกวะ
มันยังอยู่ไหม
อยู่มาเมื่อกี้
พี่ FC
ไอ้เหี้ย
ไปไหนครับ เฮ้ย เออเพ่ยหลีคุแล เพ่ย ฟังภาษากะเหรี่ยงออกไหมครับ เฮ้ยท่าทางเหมือนคนผูกคอตายแล้วพี่ FC ขึ้นอืดตัวม่วง มาหาเห็ดหรือเปล่าครับ
ไม่หล่อเลย
มาหาเห็ดหรือเปล่าครับ
นึกว่าลุงเจอว่า
ร้อนด้วย เผย
เฮ้ยไม่ใช่คนวะ ไม่ใช่คนแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าล้อเล่นดิบีม
เอาอื้อหือใครจะมายืนในป่าในเข้าแบบนี้ ลองคิดแบบว่าบวกดิ
เขาไม่ตอบอะไรผมเลยนะ ผมพูดภาษาไทย ไป ได้เห็ดไหมครับยาย แต่ดูตัวเขาดิ ม่วงคล้ำขนาดนี้นะ แล้วมีเงาไหม พี่ๆ เจอเงาเขาไหม เนี่ย มันมีเงากิ่งไม้อยู่นะพี่ๆ FC แต่ผมไม่เจอเงาเขาเลย อันนี้มีเงามือผมนะ แต่ไม่เจอเงาเขาเลย นะ บีมเจอเงาเขาไหม
เงาอยู่ไหนเรา
เนี่ย เงามือพวกกูยังมีอยู่เลย แต่เงาเขากูไม่เจอเลย เผย นี่คือว่า เออ เผย พี่ๆ FC ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขานะ นะ ชันนะ เอาไงดีวะ
เราจะหักคอไปหักคอมา
มึงเอ้ย
จะลอง
เหมือนมอง เขามองค้อนกูอะ พี่ๆ FC พี่ๆ FC ว่าใช่คนมาหาเห็ดหรือเปล่าครับ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย บีมระวังแผลมึง อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย บีมระวังแผลมึง มาปะ
วะ
ไอ้บีมไป ไป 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 อะไร เห็ดดอกนั้นเหลืออยู่แค่นั้นเหรอ ซื้อ
ไข่ยังหักเลย
แขนมึงเจ็บเปล่า
เจ็บดิ แขนซ้ายเนี่ยทำไมหักอย่างนี้นะ
เหรอ
เออ
มึงวิ่งชนกิ่งไม้เหรอ เจ็บเปล่า
เจ็บ
ไป เรากลับดีกว่า ได้ดอกหนึ่ง โอ้ย แทงตากู อ๋อ ระวังนะ ไป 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 แต่อย่ากลัวเกินเหตุด้วย เดี๋ยวเราจะเจ็บมากกว่าเดิม อะไรวะ เดินมาตั้งไกลได้เห็ดดอกเดียว เอ้ย จะล้ม มาเปล่าวะ เมื่อกี้มันวิ่งเข้ามากระโจนใส่พวกกู เฮ้ย มึงได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตามมาเปล่าวะ ฮะ เจอไหม ไม่อยู่แล้วมั้ง เฮ้ย กูเห็นแบบเหมือนคนขึ้นอืดอะ
อย่าพูดดิหลอน
มันตัว มึงเคยเจอไหมภาพที่กูเคยส่งให้มึงอะ มันขึ้นอืดมันแบบนั้นเลย ตัวม่วงๆ จะบวมๆ หน่อยอะ
ติดตาเลย
กูคิดว่าคนมา เฮ้ย เงียบๆ ดิ มันมีเสียงเดินอะ
มันพร้อมจะกระโจนใส่เราทุกเมื่อ
เฮ้ย มันเหยียบมา ตกใจหมด ระแวง ไอ้สัตว์ป่าอยู่ด้วยกัน เฮ้ย มึงเดินไปก่อนเลย มึงเดินไปก่อนเลย กูกลัวมึงจะเจ็บ พี่ๆ FC ผมกับน้องบีมเนี่ยเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะครับพี่ๆ FC นะ ก็ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ววะเนี่ย เดินหาก็ตั้งแต่เย็นแล้วครับพี่ๆ FC โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ เหมือน โอ้ 23 ก็ 5 ทุ่มแล้วพี่ๆ ไม่มีใครตามมาใช่ไหมนะ ไม่มีก็ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บีม มันตามมา เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป กลับ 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 เฮ้ย บีมไป ระวัง เอ้ย บีม ไป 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 เหี้ย กูใจหายใจคว่ำ ไป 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 แล้วปิดคลิป ขอตัวก่อนนะครับ ไป มีใครมานะ ไปบีมไป